นี่ก็เป็นเคสของ มาสด้า มาสด้าสาม เกียร์ตัวเดียวกับ Ford Fiesta แหละ เออ เดี๋ยวนะ อาการคือเข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่ง ตัวเลขขึ้นหนึ่งสองสามขึ้นเลยแต่ไม่วิ่ง เบื้องต้นรอบแรกคือมันขึ้นขึ้นเอ่อ trip solenoid ดีเลยรื้อสมองกล มาเช็ค เอ่อปรากฏว่า solenoid ทำงาน นี่ตอนนี้น้ำมันน้ำมันก็ดำเหมือนกัน นี่ลูกสูบอยู่นี่สองลูกยังไม่เสร็จยังไม่ใส่ ปรากฏว่า solenoid ไม่เสีย เช็คแล้วไม่เสียไฟเขียวคือมันมันค่าทานได้ไม่ขาดตามคู่มือเป๊ะ ก็เลยเอาลม อัดอัดผ่านใต้เนี้ย ใต้ใต้เนี่ยเข้าเข้าชุด ชุดคลัตช์ดู test ชุดคลัตช์ดู คลัตช์ก็ทำงานทุกชุดไม่รั่ว ลูกสูบก็จับหมดตึบตึบหมด เบรกแบกก็ทำงาน เอ่อแต่ว่าชุดนี้ ที่เข้าเอ่อฝาท้าย ชุด ชุดไอ้คลัตช์สองสี่ ปรากฏว่าคลัตช์เกียร์สอง ลูกสูบไม่จับ เกียร์สี่จับ ก็เลยฝาท้ายไป รอบแรกเลยนะ เอ่อ อ่ะ เนี่ยตัวนี้ นะ หนาวปิดลมก่อน อ่ะ ตอนนี้ เออ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาไอ้ใส่ขากล้องก่อนเกียร์ถือ อ่าก็คิดว่าลูกสูบรั่ว เอ่ออัดลมแล้วไม่ขึ้น ก็เป็นลูกสูบปรากฏว่าก็อัดก็ไม่ขึ้นอีก พอเป็นลูกสูบไม่จับคาตัวคาตัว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 นอกน่ะสองแผ่น ไม่จับ แต่ตัวในเกียร์สี่จับเกียร์สองไม่จับเป็นลูกสูบอ่ะก็เลยเปลี่ยนฝาท้าย ฝาท้ายสองอันเก่าอันนี้อันใหม่เอามาใส่ดู อัดลม อึ๊บ เอ่อเปลี่ยนฝาท้าย เอือด นี่สองลูกนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้ชุดนี้เกียร์สองเกียร์ใน เออจับแต่ชุดนี้ เนี่ย ไม่จับ ไม่จับก็ ตอนแรกตัวนี้ไม่จับ เปลี่ยนหรือก็เปลี่ยนตัวนี้ เพราะมันมีมันมีนี่อยู่ มันมีรอยอยู่ ก็ไม่จับอีก เนี่ยพอไม่จับก็เปลี่ยนตัวนี้ สีพลาสติก ก็มันก็ไม่จับอีก ก็เนี่ยมันไม่จับปวดหัวแต่ละงาน นี่ของใหม่เนี่ยนี่ของใหม่เนี่ย ยังฟอดฟอดอยู่ เออคราวนี้ ก็เลย เอาไงอ่ะ มันไม่จับแล้ว แหวนมันแหวนพลาสติกแข็ง มันแข็งแล้วมันก็บางด้วยเล็กด้วย ช่องมันเล็กนิดเดียว ผมก็เลยบอกเอ๊ะถ้าทำทำไม ทำไมเขาไม่ใช้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กแหวนเหล็กแบบแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เหล็กเงี้ย แต่คราวนี้มันเป็นเหล็กอะมันจะเป็น ไซส์อย่างเงี้ยไม่มีมันมีอย่างนี้ หนา หนากว่าเขาลองไม่ได้ ซึ่ง ถ้าว่าอันนี้มันก็จะดีกว่าเหล็กเหล็กกับพลาสติกอะสีกันอะทำไม สังเกตไหมเวลาไอ้แกนคอที่คอต่างๆที่เป็นเป็นพลาสติกเนี้ย มันจะกัดอย่างนี้เงี้ยเงี้ยฝาท้ายเนี่ยมันกัดใช่ไหม เรากัดไหม พลาสติกอะกัด แต่เหล็กเหล็กทำไมไม่ค่อยกัดเหล็กมันรูปไม่รั่วเพราะอะไรเพราะเวลาเหล็กมัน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 ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันนั่งบ่าอย่างนี้นะมันจะอยู่เงี้ยเนี่ยนะ อึ๊บใส่ไปอย่างนี้อันนี้มันนั่น ตัวไหนแข็งแข็งนะ เนี่ย ใส่แล้วปุ๊บมันจะไปนั่งบ่า พอนั่งบ่าปุ๊บ เนี่ยมันจะพอดีอย่างเงี้ยมันจะขยายตัวอยู่แล้วมันต้องไปเกาะเอง พอเกาะปุ๊บเวลา เสียบ ตูดเข้าไปปั๊บอันนี้มันอยู่ในร่องตูดร่องนี้ ร่องนี้มันอยู่มันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็พอเกาะปุ๊บอย่างนี้ มันจะถ่างมันจะถ่างตัวเองอยู่ใช่ไหมเวลาเราใส่เข้าไปมันมันจะถูกดันให้ปุ๊บชิดอย่างนี้ เวลามันหมุนไอตัวชุดนี้เป็นชุดเบรกแบนมันจะล็อกนี่ เวลาชุดเบรกแบนมันจับปุ๊บมันจะมีการโยกอยู่แล้ว โยกมันก็จะสะบัดกัดแต่ว่าเหล็กเนี่ยมันน้ำหนักทั้งหมดอ่ะมันแข็ง มันจะถ่ายทอดให้ตัวมันเอง มันก็เหมือนกับเทอร์โบ แหวนเทอร์โบที่เป็นแหวนแหวนแกนมันเห็นไหมเทอร์โบมันก็กลิ้งบนแกน มันก็จะไม่กัดเสื้อกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ถ้าเกิดพลาสติกมันอ่อนพลาสติกมันอ่อน เวลาเวลาเบรกแบนมันจับปั๊บ มันอ่อน น้ำหนักมันไปไหนมันก็ไปฟาดกับเสื้อ มันก็เสื้อก็สามารถโยกได้และมีระยะโยกถึงอันนี้จะพอดีการรั่วยังอยู่ การรั่วยังอยู่แต่ว่ามันมีการอ่อนตัวได้ แต่ถ้าเป็นเหล็ก น้ำหนักมันจะแข็ง มันจะกลิ้งบนนี้ ก็คือสงสัยว่าทำไมเขาไม่ใส่เป็นเหล็กทำไมเขาใส่เป็นพลาสติกมาซึ่งปัญหาจุดบอดเนี่ยทั้งเฟียต้าตั้งตั้งแต่ฟอร์ด ไอ้ฟอร์ดอะไรวะเลเซอร์ละที่ว่าตูดตรงนี้รั่วบ่อยๆอ่ะแล้วก็มา มามาด้ามาเฟียต้า ก็รั่วตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยมันกี่ลูกเข้าไปเนี่ยน่ะนั่นต้นลูกนึงนี่อีกนี่อีกเนี่ยรั่วนั่นแหละ ลูกสูบไม่ค่อยรั่วแต่ว่าไอ้คอมันรั่ว เปลี่ยนฝาท้ายกับรั่ว ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ทำเป็นเหล็กใส่วะ ผมก็เลยการ ถ้าเป็นเหล็ก ซึ่ง ต้องใจเย็นนิดนึง นี่เป็นเหล็กนะ เหล็ก มีความแข็งแรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเกาะอย่างนี้ นี่เหล็ก แต่ไอตัวของมันจะเป็นพลาสติก ซึ่งมีการอ่อนตัว และเหล็ก กับพลาสติกอะไรดีกัน เหล็กมันดีกว่าอยู่แล้วเพียงแค่ว่า มันไม่มีขายไซส์เนี้ยมันไม่มีขายเราต้องสร้างขึ้นมาเอง ต้องทำขึ้นมาเอง ใช้เวลาเป็นวันแค่แหวนสองตัวเนี่ยสองเป็นวัน ตัวเดิมมันก็ขนาดเนี้ย นี่คือตัวเดิมมัน ความหนา ต้องฝน แต่ง เอาลงไม่ใช่เอาลงข้างเดียวนะต้องเอาลงทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่อให้เหลือร่องกลางให้เกาะไม่งั้นถ้าลงข้างเดียวปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันจะหาย เพราะมันต้องเหลือขนาดครึ่งหนึ่งของตัวเนี้ย แล้วก็เอานี่อย่างละครึ่ง ให้เหลือตัวเกาะไว้ แต่ง ฝนแต่ง แต่งให้บางเหลือแค่นี้ ให้มันเข้าร่องนี้ได้ มันก็ลักษณะเป็นอย่างนี้ ต้องใช้ฝีมือนิดนึง ความมานะหน่อยความพยายามเป็นเลิศ จะใส่นี้เนี่ยมันจะเข้าพอดีเลย เข้าเลยกิ้งได้ จะให้ดูอันนี้อันนี้อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวนี้ เสียเวลาไม่เสียเวลาถ้ามันก็ต้องซื้อเกียร์ใหม่ของลูกแล้วลูกใหม่มาตูดจะเป็นจะอยู่ได้นานก็บอกไม่รู้ แต่ตัวนี้ไม่รั่วมันรั่วตัวนี้เราลองเอาเหล็กใส่แล้วมันจะรั่วอีกไหม เห็นไหมนี่ นี่ นะเขาได้ นี่ใส่ไปแล้วตัวนึงเห็นไหม นี่ตัวนึงใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วกิ้งได้เลื่อนได้ แต่เป็นมันมันถางๆมันจะปืดหน่อยเดี๋ยวไปแล้วสองทีก็หลุดแล้วนี่ เดี๋ยวเอานี่ใส่อีกตัวนึง เดี๋ยวจะอัดลมดูที่มันจะได้ไหมเราลองไหม มันจะมาไหม แบบก็จะหมด จะขอใช้ไฟก็ไม่ได้ อืม เดี๋ยวครับนี่ปึ๊บ กลับมาเกาะ อึ๊บ มองไม่เห็นใหญ่หักแล้วเลย อึ๊บ ดันมาลื้อลื้อเนี่ยเรียบร้อย ไม่ใช่เรียบร้อยหักนะเรียบร้อยคือเข้าแล้วนี่ คราวนี้ก็ลองดูดิ เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวผมก็จับสองมือดีกว่า